ตั้งใจบินไปกรุงเทพเพื่อที่จะตามหาเพื่อนสนิทที่หายตัวไปกับแขก VIP แต่เธอก็ดันหลงเข้าไปในงานปาร์ตี้วันเกิดองค์ราชินีผู้สูงส่ง จนโดนราดเหล้าใส่หัว พร้อมสายตาเหยียดหยามว่าเธอมันก็แค่ยัยคนชั้นต่ำ What's up GL ขอแนะนำนิยายยูริ เรื่อง My Queen แทบเท้าคุณราณีจากคุณวันวิฬาร์ คุณหมอดารินที่ทำงานใช้ชีวิตแบบรากเลือดกับระบบเพื่อเงินอันน้อยนิด แต่วันหนึ่งเธอกลับต้องไปสยบแทบเท้าของราณี เพื่อที่จะได้เงินมารักษาน้องสาวที่ป่วยอยู่โรงพยาบาล โดยมีเงื่อนไขว่าเธอจะต้องเป็นสุนัขคอยปรนนิบัติองค์หญิงผู้งดงามผู้นี้ และภักดีกับหล่อนเพียงผู้เดียว แม้ตัวเองจะถูกเหยียดหยามและเป็นได้แค่เบื้องล่างเท่านั้น แต่ภายใต้การสวมหน้ากากบทบาทนายหญิงผู้ที่ใครต่างก็ยำเกรงนี้ คนที่ปลุกความร้ายกาจในตัวควีนราณี แท้จริงแล้วคือตัวดารินเอง เรื่องนี้เข้มข้นและซับซ้อนอย่างที่คุณคาดไม่ถึงแน่ๆ และในตอนพิเศษมีการ collab ร่วมกับคุณคิดพีด้วยนะ บอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาดสุดๆ